ฮะใครมาด้วย
สวัสดีค่ะ พบกับน้องนัสึโมโนกาตริจังอีกแล้วจ้า
ต้องตีลังกาไหม
ทำได้แค่นี้
สวัสดีครับ จ่าเข้มรถซิ่งครับ มากับน้องนัทที่คนสวยครับ
นัทสึ
อ้าวนัทซีมา
นานๆทีมาด้วยกันเพราะว่าเราโดนสกัดดาวยั่วจ้าทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว จูนก่อนจูนก่อนครับจูนก่อนนะครับไม่ได้มาด้วยกันนานนะฮะคุณจ่าเรียกนัตตี้เลย
นัทสึนัทสึจ้ะ
<laughs> เอาละนัทซื้อเรียก
ถ้าเรียกนัตตี้ไม่หัน
เรียกเรียกเป็นกระเบื้องเลยนัตตี้
จ้ะ
<laughs> นะอ้าววันนี้ถือโอกาสนะครับมาโอกาสดีนะครับเอารถ
บรรยากาศดีด้วย
ยอดฮิต ยอดฮิตอากาศก็
จ้ะ ร้อนมากเลยตอนนี้
ร้อนด้วยครับฝนจะตกด้วยครับทำตัวไม่ถูกนะครับ
จ้า
เป็นร้อนหนาวครับติดยังวะ
ติดแล้ว
ติดยัง
ติดยัง
เอายังบอกเออยังนึกว่าติดแล้ว
ยัง มา
เออ
ขวัญใจ
อะไร
วัยรุ่นทำกิน
รุ่นไหนอะ
ไม่ไม่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
เออ
นะครับวันนี้เรามากับรถอะไรเอ่ยน้องนัดนัดนัดเสือโอ้ย
หนุ่มเหลือน้อย นะ โตโยต้า ใช่ไหม
เออรู้แล้ว
เออ
ถูกแล้ว
โตโยต้าวีโก้แชมป์ สองจุดห้า E Prerunner
เออ ครับ
Smart Cab ปีสิบสองจุดสิบสาม
เออ
จ้า
จ้าคันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับใครชอบลุยชอบเอ่อลงปงลงป่าหรือว่าชอบตัวสูงก็มาแล้วนะฮะนะครับ
ยกสูงมา แมนอันถามกันมาหลายเลยว่าอันน้องนัดมีโตสูงบ่เนาะมีโตสูงมีขาโฟมีหยังบ่เนาะ
นะ มี เออ
น้องนัดจัดให้แล้วมีหลายคันนำ
มีวะเอามาแล้วครับมีสีเทาสีขาวครับ
จ้ะ สีเทาสีขาว
สีบอลด้วยนะฮะ
จ้ะ
จัดให้นอนนะวันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่น้องนัท
จัดให้แน่นอน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทจ้า
อ่านะครับแล้วก็ช่วงโควิดแบบนี้
วิกฤตโควิด
นะครับเราให้เอารถเพียงแค่
ศูนย์บาทไปเล
เอาไปเลยศูนย์บาทนะครับนะโทรหานั่นเลยศูนย์บาทออกรถนะ
ยจ้ะ เออเอารถศูนย์บาทเนาะ
นะแล้วก็โปรสุดร้อนแรงอีกเหมือนเดิมนะครับ
จ้า
ปีนี้ทั้งปีผ่อนเพียงแค่
ห้าพันเจ็ดร้อยบาท
จ้าปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ไม่บอกจ้า
ไม่บอกอีกแล้วไป นะครับ <laughs> นะจะขายอย่างเดียวเลยนะ
ชอบขาวขาว
ขาวครับนะ
ขาวมากเลยค่ะเนี่ย
น้องขาวของเราเนี่ยฮะ
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
หน้าแชมป์นะครับบีเอ็มเทอร์โบครับนี่นะครับมีช่องระบายอากาศ
ขาวดีอวบอึมเด้งดี
มีจมูก อ่านะครับ
มีจมูกให้พร้อม
หมวกแล้วก็ไฟตัดหมอกนะ
มีไฟตัดหมอกตัวพิเศษ
อ่าแล้วก็นี่อ่าแม็กติดรถอันนี้ขอบยี่สิบสองมั้งครับ ใช่ไหม
ลายอะไรก็ไม่รู้
ขอบอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอบยี่สิบนะฮะ
ขอบยี่สิบ
เดี๋ยวเราจัดขอบสิบแปดให้ใหม่ๆเลยนะครับนะ
นี่บันไดสำหรับคนเตี้ย
มันตัวสูงมันมีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เออ <laughs> นะตัวสูงจะมีบันไดข้างตัวตัวเตี้ยจะไม่มีนะครับ
จ้า
นะแม็กยางก็เลือกได้นะครับผมนะ E I สามศูนย์ T ยี่สิบเจ็ด
อาร์ พี เอฟ วัน ซี ยี่สิบแปด
อ่าสี่ลายเลือกได้เลยครับผมนะ
จัดให้เลยสี่ลายฟรีๆนะคะมา
อ่ะ
เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นโลเด้อจะมีวิทยุให้ด้วยนะคันนี้เกียร์
จ้าแสนกิโล แอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม
แอร์เย็นเพลงเพราะบ่อนิ่มเพลงอะเพราะแต่ว่า
แอร์แอร์
ตอนนี้มันเปิดไม่ได้ถ้าอยากได้ยินเดี๋ยวเปิดให้ดูหลังไมค์
แอร์ แอร์โคตรหนาวเลย
จ้ะมีเกียร์ห้าสปีด
นะ รถปีสิบสองครับแอร์โคตรหนาว
ภายในยังยังใหม่ยังยังสะอาดอยู่เลยนะยังไม่ทำความสะอาดอะไรมากมายเลย
นะครับ เพดงเพดานนี่ครับไม่มีแบบรอยแบบว่าเอออาคาลงคารานะ
เห็นไหม มันมีฟังก์ชันเยอะ
คันนี้ คันนี้นับถือคิดครับ
นับถือคิด
<laughs> ไม่มีไม่มีลงไม่มีลงยัน
อ๋อไม่มีลงยัน
นะ
จ้ะ
คิดเฉยๆนะคิดอ่ะเออ
คิดจะจัก
คิดจักอ่ะนี่ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับแคบเปิดได้นะครับตัวนี้
จ้ะ
สิบสอง นะครับเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คหน่อยเป็นไงเดี๋ยวแหกหน่อย
ไม่ต้องเป็นสี่ประตูก็เป็นรถครอบครัวได้
เดี๋ยวแหกหน่อย
เพราะว่ามันกร่วงมันกร่วงนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้โหโคตรแน่นนะฮะ ยางสวยนะเม็ดอาร์คอ้าวอ้าวอ้าวนี่นะครับถึงข้างล่างเลย
น็อตซอกประตูเดิมนะคะ
อ่าสวยสวย
เดิมๆเลยเห็นไหม
สวยครับ นี่
อ่ากระจกปรับข้างเป็นกระจกไฟฟ้าเด้อ
เป็นตัว E ใช่ไหมตัวนี้
ตัว E
อ่าตัว E ครับ E จะเป็นไฟฟ้าครับ J จะเป็นธรรมดา
Prerunner
นะ
จ้ะ
สวยๆยกสูงเดิมบางกิ๊บๆเลยนะครับ
สวยมากจ้ะพี่จ๋า
นี่นะแม็กเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องห่วงนะครับ
รถบ้านบางเดิม
ใครชอบล้อเดิมก็เดี๋ยวมีไม่มีให้นะ
แชมป์
เออเข้าใหม่ครับ
จ้ะ
นะใหม่จวดเลย
เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย
เข้าปุ๊บ เข้าปุ๊บล้างปั๊บนะฮะเดี๋ยว
รีวิวปุ๊บเลย
เดี๋ยวไม่ทันนะครับใครที่ดูคลิปนี้แบบว่าเฮ้ยอยากได้จองก่อนเลยนะครับ
จ้ะ ต้องฝ่าจองนะถ้าเกิดว่าจองสากับสิ
นะ แต่ชอบล้อนะชอบเออล้อมลุยดีนะครับขอบยี่สิบนะ
จ้ะ จองก่อนได้สิทธิ์ก่อน
สาย จ้ะจองทีหลังก็นั่งรอจ้านะครับรอคิวรอคิวนะเอาดูฝั่งนี้น้องนัทเป็นยังไง
จ้า
เอาแหกเลยมาถึงแหกก่อนเลย
โอ้โหเล็บฉีกพอดีนี่
นะฮะ
เม็ดอาร์จากโรบอทโรงงานเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อคาซีตัดต่อตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเป็นเล่มเล่มชำรุดไม่มี
เออ เออไม่มี นะครับน็อต
น็อตซอกประตูเดิมอันนี้ที่เห็นคือขี้ไง
อะไรไง
ขี้ฝุ่น
อ๋อขี้ฝุ่นนะพอดีคนในเมืองครับ
จ้ะ อ๋อเป็นคนในเมือง
เออคนในเมืองครับเนี่ย
เมืองอะไร
เมืองเมืองไทยนี่แหละ
เมืองเลย
เมืองไทย
เมืองเขมร
เมืองไทย เมืองไทยนี่แหละนะครับเออไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจนะฮะเออนะอ่ะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะฮะ
จ้ะ จ้า ทะเบียนอะไร
ไหน
ตรังรถคันนี้มาจากใต้มาจากแดนใต้
มาจากตรังนะครับเอาไม่เปิดอ่ะที่เรา
จ้ะ ไม่มีแรง
<laughs> มีแรง
มันสูงอ่ะ
อ้าว
จ้ะ
นี่มาดูห้องเครื่อง
โห อะ
นะ
อ๋อมีลูกค้าถุงอันนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้
เฮ้ยป้ายทะเบียนสวย
ออกอะไรหกเก้าเหรอไม่รู้
จ้ะ
<laughs> อ้าวน้องนัทเป็นยังไงเครื่อง
เครื่องเดิมๆเครื่องนิ่มนะคะร่องแก้มเหมือนเดิมน็อตเนิร์ดอยู่เหมือนเดิมทุกจุดเลยเด้อแล้วก็
เดิมเลย จ้ะ นี่
อ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัว L เป็น หัวปั๊มมาเป็นตัวปั๊มมา
แอลอาร์ แอลอาร์นะครับโลโก้อยู่นะครับ
จ้ะ
นะครับเลขคันหน้าอยู่ครับวีโก้นะครับผมนะคันนี้เบรกธรรมดาไม่มี เอ บี เอส นะครับน็อต
จ้ะ
ฝากระโปรงเดิม นะ
น็อตไม่ขยับเลย
สวยๆครับ จ้ะนี่ครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะโลโก้โตต้าครับมีอาร์อยู่
เดิมๆ นี่สติกเกอร์นี่ก็อยู่อยู่หมดเลยทุกอย่าง
เออเอาสวยอันนี้นะฮะออกไปขับอย่างเดียวนะครับ
ขวัญใจพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรปลัดอำเภออบต
จ้ะรถ
นายก
เขาเรียกว่ารถยอดฮิตนะครับสมัยแต่ก่อนเนี่ย
ยอดฮิตตอนนี้ก็ยัง
คนใช้เยอะเลยนะ
มันทน
ตอนนี้ ตอนนี้คนใช้เยอะเพราะว่าเครื่องมันทนนะฮะ
เครื่องมันทนมาก
ก็คือขับอย่างเดียวนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงรอบนะฮะ
จ้ะ จ้า
อย่าไปเลยนะ
อย่าไปเลย
นะครับไม่ใช่วิ่งไปสองแสนมาถ่ายน้ำมันเครื่องทีนี่เครื่องล็อกนะ <laughs> เอออ้าวใครสนใจครับวันนี้จัดให้เลยนะวันนี้กับโตโยต้าไฮลักซ์
จ้า วีโก้แชมป์ สองจุดห้า อี Prerunner นะคะ
จ้ะ
Smart Cab ปีสิบสองจุดสิบสาม
สมัคร
เด้อ
เออยกสูงครับนะแล้ววันนี้ราคาสุดร้อนแรงสุดพิเศษใส่ไข่ใส่น้ำเปล่ากับราคาขายอยู่ที่
จ้า สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า
เออนะสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันแล้วก็วันนี้โควิดนะครับออกรถอยู่ที่
ศูนย์บาทไปเล
เอาไปเลยนะฮะผมแล้วก็ปีนี้ทั้งปีนะครับเอาผ่อนเพียงแค่
ย เอา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทไปเลยจ้า
จ้าปีหน้าหกห้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
เก้าพันสองร้อย บาทเด้อ
เออนะครับปีนี้ทั้งปีเราซับค่างวดให้เดือนละ
สามพันห้าร้อย บาทถึงสิ้นปีไปเลยน้องนัทกับจ่าเข้มใจดีมากๆนะ
จ้าเท่านั้นยังไม่พอแต่เพียงเท่านี้นะครับเราแถมบัตรน้ำมันมูลค่าอีก
คันนี้คันเดียว ยังไม่พอแต่เพียงเท่านี้ หนึ่งพัน บาทไปเล
โอ้โหนะครับสุดแบบจริงๆเลยนะครับ
ย แรงแบบฉุดไม่อยู่
แรงเวอร์ นะครับติดเทอร์โบไปสองลูก
จ้า
<laughs> นะครับและก็สิทธิพิเศษเลยสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับจองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรี ฟรี
น้ำมันไม่ให้ให้บัตรไปแล้ว
จ้า
<laughs> แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ประดับยนต์ให้ติดฟิล์มให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกรองเครื่องให้
ฟรีจ้าฟรี ฟรี ฟรี ให้ฟรี ฟรี
ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี ให้ฟรี
บริการช่วยเหลืออีกรับประกันหลังขายอีก
หนึ่งปีเต็ม หนึ่งปีเต็ม
และก็จองวันนี้ครับลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีก
หนึ่งคันเด้อ
โอ้โหนะฮะแล้วก็เราช่วยผ่อนอีกเดือนละ สามพัน
สามพันห้าร้อย บาทไปเลย
ห้า เดือนครับลูกค้าไม่ต้องผ่อนราคาเต็มนะฮะแล้วก็เอาบัตรน้ำมันไปอีก
ถึงห้าเดือน จ้ะ หนึ่งพันบาทเอาไหม
หนึ่งพันบาทนะครับขับกันยาวๆเลย
ขับไปยาวๆเลยจ้ะ
เอาไหม อ่ะใครเอาก็ทักมาแล้วกันอ่ะน้องนัทฝาก เอฟ ซี นะครับ
จ้าฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อยากจะซื้อจะจองวีโก้แชมป์คันนี้เด้อทาง Facebook ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านบนจ่าเข้มน้องนัทแล้วก็ทีมงานรอรับจองอยู่
ครับผม ครับ จ้ะ
แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดของจ่าเข้มกับน้องนัทไปเลย สามพัน
สามพันบาท
บาท แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลยหนึ่งตัว
ตัวจ้า
จ้าแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปมาใหม่พวกเราด้วยเด้อ
จ้าเนี่ยครับใครจะเอานะวีโก้นะครับผ่อน ห้าพันกว่าบาทนะฮะ
ขาวๆนวลๆ
เอารถสุดบาทจ้า